ลืมเรื่องหม่าล่าสายพานที่ครองใจคนไทยไปชั่วขณะแล้วล่ะเพราะวันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากกว่าล่าเมียวร้านหม่าล่าที่กำลังเตรียมพร้อมเข้าตลาดหุ้น ไอ พี โอ ภายใน สาม ปีข้างหน้าและฝันอยากเป็นเบอร์หนึ่งในอาหารจีนของประเทศไทย แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจธรรมดามันคือเรื่องราวของอดีตวิศวกรที่กล้าปล่อยมือจากงานประจำเพื่อไล่ตามความฝันจริงเหรออ่านต่อสิแล้วคุณคงตกใจกับกลยุทธ์ที่เขาใช้จนถึงเป้าหมายสูงสุดนี้ ล่าเมียวหรือลาเมียวคือร้านอาหารจีนสไตล์หูหนานที่โดดเด่นด้วยตู้หมาล่าบาร์ตั้งหน้าร้านตั้งแต่ตอนที่คนไทยยังไม่ค่อยรู้จักอาหารจีนแบบนี้มากนักเจ้าของและผู้ก่อตั้งชื่อแอมรัตรุดทองประดิษฐ์เคยเป็นวิศวกรที่ลาออกจากงานมั่นคงเพราะอยากมีเวลาเลี้ยงลูกมากขึ้นเขาตัดสินใจเปิดร้านอาหารนี้แม้ว่าจะทำอาหารไม่เป็นและไม่มีประสบการณ์ในธุรกิจร้านอาหารมาก่อนเลยก็ตามแต่เขาคิดแค่ว่าลองดูสิถ้าจะพลาดก็แค่พลาดเท่านั้นซึ่งแปลว่าเขาพร้อมเสี่ยงเพื่อความฝัน ย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีก่อนล่าเมียวยังไม่เกิดแอมทำงานเป็นวิศวกรในโรงงานรองเท้าและโชคดีที่บริษัทส่งไปฝึกงานที่จีนซึ่งที่นั่นเองที่เขาเจอกับภรรยาชาวหูหนานมณฑลที่มีอาหารรสชาติเผ็ดร้อนโดดเด่นจากนั้นทั้งคู่กลับมาแต่งงานและตั้งครรภ์ที่ไทยภรรยาของแอมชอบอาหารรสเผ็ดแบบบ้านเกิดแต่อาหารไทยภาคกลางมักหวานหวานหรือกลางๆไม่ค่อยถูกปากนักแอมจึงคิดอยากเปิดร้านอาหารหูหนานแท้ๆเพื่อให้ภรรยาได้กินอาหารที่ชอบและที่สำคัญเขาอยากมีชีวิตทำงานที่ยืดหยุ่นไม่ต้องยึดติดกับตารางงาน เก้าโมงเช้าลบหกโมงเย็น ดังนั้นเอ ขาจึงลาออกทั้งที่เงินเดือนหลักแสนบาทต่อเดือนแล้วใช้เงินเก็บส่วนหนึ่งจ้างเชฟและอีกส่วนเซ้งร้านอาหารจีนใกล้แหล่งทัวร์จีนเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวจีนที่คิดถึงอาหารบ้านเกิดเหมือนกับที่คนไทยไปเที่ยวต่างประเทศแล้วมักหิวร้านอาหารไทยนั่นเองและเทคนิคนี้ก็ได้ผลจริงๆเพราะทัวร์จีนช่วยหนุนร้านจนเต็มไปด้วยลูกค้า ธุรกิจดำเนินไปได้ประมาณครึ่งปีแอมเริ่มอยากขยายกิจการอยากย้ายไปอยู่ในห้างสรรพสินค้าร้านของเขาไม่ใช่แค่ทัวร์จีนแล้วแต่คนไทยก็เริ่มชื่นชอบรสชาติอาหารแบบนี้ด้วยแค่บรรยากาศร้านยังไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนไทยเท่าไรเขาจึงได้ location ที่ห้างเอสพลานาสาขารัชดาแล้วยกเครื่องคอนเซปต์ใหม่ทั้งหมดโดยใช้ธีมแมวที่ทะเล้นและขี้เล่นเพราะตอนนั้นเทรนด์การตั้งชื่อร้านเป็นสัตว์กำลังฮิตมีเพนกวินเสือมีช้างแต่แมวยังไม่มีใครทำเขาจึงเลือกล่าเมียวซึ่งแปลว่าแมวเผ็ดในภาษาจีนและตกแต่งร้านให้สีสันสดใสคล้ายคาเฟ่ น่ะไม่ใช่ร้านจีนจ๋าแบบเดิมๆรวมถึงตั้งตู้หมาล่าบาร์เป็นร้านแรกในไทยแม่บอกว่าเขาออกแบบแมวให้เกี่ยวข้องกับอาหารเช่นแมวทำเต้าหู้เหม็นหรือผัดหมาล่าเพื่อให้แบรนด์น่ารักและน่าจดจำตอนนั้นแม้หมาล่าบาร์ยังไม่ฮิตในไทยแต่แอมมั่นใจว่าต้องดังแน่เพราะเขาไปดูงานหลายประเทศอย่างสิงคโปร์ออสเตรเลียอังกฤษพม่าและเห็นร้านหมาล่าแบบนี้แข่งขันกันเยอะถ้าทั่วโลกยอมรับแล้วทำไมที่ไทยจะไม่ได้หลักเขาจึงซื้อตู้หมาล่าบาร์มาตั้งหน้าร้านและจริงๆแล้วมันก็ดังขึ้นมาจริงๆพร้อมกับที่ร้านหม้อไฟชื่อดังอย่างเฮเดลาเข้ามาเปิดในไทยด้วยการมีคู่แข่ง ยักษ์ใหญ่แบบนี้ทำให้แอมยิ่งมั่นใจเพราะยิ่งมีคนยืนคิวหม้อไฟนาน สามถึงสี่ ชั่วโมงก็ยิ่งช่วยขยายตลาดหมาล่าให้ใหญ่ขึ้นเขาจึงตัดสินใจขอเช่าพื้นที่ใกล้ๆเฮไดลาวที่เซ็นทรัลเวิลด์แต่แรกๆทีมคัดเลือกไม่เห็นด้วยเพราะล่าเมียวยังใหม่มากแอมจึงใช้วิธีส่งอาหารร้านไป ยี่สิบ กล่องเป็นเวลาเกือบ สอง เดือนจนทีมได้ลองชิมและเห็นศักยภาพสุดท้ายล่าเมียวก็ได้ location ชั้น เจ็ด ติดกับเฮไดลาวนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่น่าสนใจมากแอมตั้งใจเปิดร้านติดเฮไดลาวเพราะอยากเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดหมาล่าเขาอธิบายว่าถ้าอยากก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดต้องเร่งขยายสาขาให้เร็วไม่อย่างนั้นคู่แข่งจะแซงหน้าไปก่อนตลาดหมาล่าตอนนี้ใหญ่ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทและล่าเมียวหวังจะได้ส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขาคิดว่าถ้าไม่รีบขยายตอนนี้คู่แข่งใหญ่ๆอาจกระโดดเข้ามาได้เลยเพราะธุรกิจยุคนี้ถ้าไม่จับตลาดให้ทันก็อาจกลายเป็นผู้ตามไปตลอด หลังจากเปิดสาขาเซ็นทรัลเวิลด์ได้ไม่นานก็เจอโควิด สิบเก้า ร้านต้องปิดชั่วคราวแอมจึงปรับตัวปิดสาขาเอสพลานาดรัชดาเพราะลูกค้าหลักอย่างนักท่องเที่ยวจีนยังไม่กลับมาแล้วเปิดใหม่ที่เดอะมอลล์ท่าพระซึ่งเจาะกลุ่มคนจีนแต้จิ๋วอายุมากขึ้นที่อาจไม่ชอบหมาล่าบาร์แต่ผลตอบรับดีมากจุดติดตั้งแต่แรกเปิดแต่ตอนนี้แอมยังไปต่อด้วยการหาเงินทุนเข้าแข่งขันในรายการ Shark Tank Thailand season สามแม้ Shark ไม่เลือกแต่ landlord เห็นศักยภาพให้ทำเลเด็ดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอีกแห่งนอกจากนั้นเขายังระดมทุนผ่าน crowdfunding กะ บทลาดหลักทรัพย์จนได้ทุนจากเครือสหพัฒน์ถึง สี่สิบห้า ล้านบาท และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามตลาดหมาล่าพุ่งสูงสุดแล้วเริ่มขาลงแอมเคยคาดการณ์ว่าถ้าหมาล่าสายพานเริ่มทำบุฟเฟ่ราคาถูกธุรกิจนี้จะเข้าขาลงและมันก็เกิดขึ้นจริงหลายร้านสายพานปรับตัวยกโต๊ะสายพานออกแล้วนำตู้หมาล่าบาม่าวางแทนเหมือนล่าเมียวทำมาเจ็ดปีแล้วสำหรับล่าเมียวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก แข่งขันง่ายมากสาขาใหม่เปิดไหนก็คิวเต็มแต่หลังจากปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลาดพลิกแล้วคู่แข่งเยอะขึ้นแอมจึง rebranding โฟกัส ซี อาร์ เอ็ม และ TikTok จนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยอดขายทะลุ new high ในเดือนพฤษภาคมและขยายต่อได้เพราะคู่แข่งหลายร้านเริ่มหา ยะไปจากตลาดคนเริ่มกลัวเปิดร้านหมาล่าแต่ล่าเมียวกลับมา strong ขึ้น ตอนนี้เครือล่าเมียวมี สี่ แบรนด์แล้วและตั้งใจขยายเป็นอย่างน้อย สิบ แบรนด์รวมทั้งเครื่องดื่มและของหวานเพื่อเป็นเบอร์หนึ่งอาหารจีนในไทยสาขาล่าเมียวหลักจะมี สิบเอ็ด แยกสิ้นปีนี้โมวยูเมียร้านปลาต้มผักกาดดงราคาย่อมเยาเริ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเจาะกลุ่ม solo dining มี สาม สาขาปลายปีมาล่า อยู่ร้านมาล่าทั้งนอกห้างหนึ่งสาขาและ Keep in Touch ร้านบาร์บีคิวจีนเตาหมุนเปิดแรกที่สยามพารากอนปลายปีรายได้ปีนี้คาด สองร้อยสามสิบ ล้านบาทปีหน้า ห้าร้อย ล้านบาทพร้อมเปิดสาขาเพิ่มและขายแฟรนไชส์แม้ทุนสูง เจ็ด ล้านบาททำให้หาคนยากแต่ลูกค้าประจำมักติด ดอมาเอง แอมบอกว่าเขาหวังล่าเมียวไปทุกจังหวัดและเข้าตลาดหุ้นภายใน สาม ปีเพราะอยากให้ธุรกิจแข็งแกร่งสร้างระบบเพื่อส่งต่อให้ลูกหลานหรือทีมรุ่นหลังนอกจากนั้นเขายังอยากพาอาหารไทยบุกจีนด้วยเพราะเห็นปมในใจที่ร้านไทยในจีนส่วนใหญ่ไม่มีคนไทยเกี่ยวข้องเขาเคยเปิดร้านไทยในจีนช่วงโควิดแล้วแต่ต้องหันมาโฟกัสไทยก่อนตอนนี้รอจนมีทุนพอจากหุ้นแล้วจะกลับไปทำอีกครั้งเพื่อให้มีภาษีที่ดีกว่าและช่วยแบรนด์ไทยเล็กๆโตที่จีน แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่อาจทำให้หลายคนถกเถียงแอมวางแผนซื้อ master franchise เครื่องดื่มและของหวานเพื่อเติม portfolio และแม้จะเป็นคนไทยแต่หลายลูกค้ายังคิดว่าล่าเมียวเป็นแบรนด์จีนแท้เขาคาดว่าการเข้าหุ้นจะทำให้ภาพลักษณ์ชัดเจนขึ้นแต่บางคนอาจเห็นว่าการเอาเงินเข้าหุ้นเพื่อขยายเร็วนั้นเสี่ยงถ้าตลาดหมาล่าหลุดจากเทรนด์จริงๆแล้วล่ะ หรือการพาอาหารไทยไปจีนเป็นไปได้ยากขนาดนั้นหรือไม่คุณคิดเห็นอย่างไรแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์สิถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการเสี่ยงนี้หรือมีไอเดียอื่น นอนอในการทำให้อาหารไทยโดดเด่นในต่างประเทศ